เห็นไหมทุกคน มันก็จะไล่ประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากไล่ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ โอเคค่ะน้องๆ ก็กราบสวัสดี วันนี้เรามาอยู่ในช่อง ที เอ โอ หนึ่งสี่สี่ มีจุด แล้วก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire นะคะน้องๆ วันนี้พี่มีกล่องสุ่มหนวดขาวมาแจกน้องๆด้วยนะคะ เป็นกล่องสุ่มสามกล่อง มีจำนวนจำกัดนะคะ ใช้ได้หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากไล่ให้ทำตามกิจกรรมพี่เลยค่ะ กิจกรรมง่ายๆ แค่น้องๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน น้องๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับกล่องสุ่มหนวดขาวกันไปเลย พี่จะแจ้งคนที่เป็นผู้โชคดีคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ